วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เชียงใหม่ฝนเริ่มตกและอากาศเริ่มเย็นมา 2 วันแล้วนะคะ แต่ว่าอ้อนก็ต้องมาที่ตลาด สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนพามาที่กาดหลวงนะคะ เชียงใหม่ กาดหลวงหรือที่เราเรียกว่าตลาดวโรรสนะคะ ปีนี้ปี 2567 ค่ะ มาหลังน้ำท่วมนะคะ จะเห็นว่านี่ ตรงนี้คือรอยระดับน้ำท่วมนะคะ จะเท่าอกอ้อนเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม ก็จะมีผ้าที่เสียหายนะคะ แล้วก็ลดราคาค่ะ วันนี้อ้อนจะมาหาซื้อพวกเสื้อผ้าที่จะไปตัดให้ลูกค้านะคะ ซึ่งเป็นผ้าฉลุค่ะ แล้วก็หาผ้าที่เป็นเนื้อโพลีเอสเตอร์นะคะ เพื่อนำไปพิมพ์ผ้ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าบรรยากาศกาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสหลังน้ำท่วมจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ ร้านแรกที่อ้อนมานะคะ ก็เป็นร้านที่น้ำท่วมเหมือนกันนะคะ ผ้ากองนี้ก็รอดพ้นมาจากน้ำท่วมค่ะ ราคาจากผ้าเมตร 350 บาท เหลือเพียงเมตรละ 80 บาทค่ะ แต่อ้อนก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อร้านนี้นะคะ มาเจอร้านต่อมานะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่เหมือนกันค่ะ ที่เห็นผ้ากองๆเรียงๆแบบนอนอยู่นี้นะคะ เป็นผ้าที่หนีน้ำท่วมไม่พ้นนะคะ มีคราบน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็พากันมาอุดหนุนนะคะ ร้านนี้อ้อนได้ผ้าที่มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์นะคะ เพื่อมาพิมพ์ผ้าให้กับลูกค้าค่ะ รอฝนหยุดตกรอแดดมา2วันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่หยุดสักที อ้อนเดินต่อไปนะคะ ไปยังร้านที่อ้อนซื้อประจำค่ะ พอเราเดินผ่านไปนะคะ จะเห็นว่ามีสินค้ากองอยู่ที่พื้น หรือว่าสินค้าลดราคาเยอะมากเลยค่ะ น่าสงสารแม่ค้ามากเลยนะคะ ผ้าที่เห็นกองอยู่กับพื้นหรือว่าแขวนอยู่เนี่ยค่ะ ก็ลดราคาทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลดเหลือ 39 บาทก็มีนะคะ แล้วก็ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่อ้อนไปซื้อประจำ ดูจากพื้นนะคะ ยังมีสภาพของผ้าที่น้ำท่วมอยู่เลยค่ะ ผ้าถูกนำมากองไว้ที่ถนนนะคะ เพื่อนำมาตากแดดค่ะ ร้านนี้สภาพยิ่งไปกันใหญ่เลย เลยต้องกลับไปที่เดิมนะคะ เดินกลับไปร้านแรกค่ะ เพื่อไปซื้อผ้าฉลุผืนนั้นค่ะ ที่เล็งเอาไว้ พอได้ผ้าชิ้นที่ถูกใจก็ซื้อมา 2 เมตรค่ะ ราคา 80 บาท จากเดิมราคาปกติ 350 บาท ถูกมากๆค่ะ อ้อนจอดรถไว้ที่วัดแสนฝางนะคะ จะจอดกี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะ 20 บาทเอง ตอนนี้ก็ได้ของครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศคือน่าสงสารมากนะคะ ทั้งผ้าที่ขนหนีไม่ทันนะคะ แล้วก็และอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่ต้องเสียไปนะคะ ให้ดูอีกครั้งนะคะ กับนี่ตรงรอยนี้นะคะ ก็คือท่วมจนถึงตรงนี้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ